สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีประดิษฐ์มงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ในการดำเนินการเพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ หกสิบ ปีนี้นะครับ รายได้ที่เกิดจากการจำหน่ายนาฬิกา TAG Heuer Limited Edition ครั้งนี้เนี่ยทางมูลนิธิพัฒนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะนำไปใช้นะครับ เพื่อการจัดหาอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่ต้องเกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยที่สืบเนื่องมาจากการได้รับปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ส่วนที่สอง รายได้จะนำไปใช้สำหรับทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่ศึกษาอยู่ณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ส่วนที่สามครับ เราจะนำรายได้ส่วนนี้เข้าในสมทบในกองทุน หกสิบ ปี Student Startup ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีโอกาสได้เป็นผู้ประกอบการจากองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการใช้งานในวงกว้างต่อไปครับ สุดท้ายนะครับ อยากเชิญชวนนักศึกษาเก่า นักศึกษาปัจจุบัน บุคลากรทุกท่านนะครับ ตลอดจนผู้ที่สนใจมีความรักความชอบในการสะสมนาฬิการุ่น Limited Edition นะครับ ที่เป็นแฟนคลับของ TAG Heuer นะครับ สั่งจองนาฬิกา TAG Heuer รุ่น Link Limited Edition สองร้อยหกสิบ เรือนเท่านั้นครับ
ครับผมสุมิตรเพชรราภิรัตน์นายกสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่รหัส สองสองศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ ครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกา TAG Heuer Link Date นะครับผมว่าทุกคนรู้จักนะครับนาฬิกา TAG Heuer เพราะเป็นนาฬิกาที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับเป็นนาฬิกาที่ผลิตจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น sport elegant นะครับเหมาะที่จะใช้ในทุกโอกาสนะครับเพราะเป็นสปอร์ตด้วยแล้วก็หรูหราด้วยนะครับที่สำคัญกว่านั้นนะครับเรามีตราสัญลักษณ์ หกสิบ ปีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับติดอยู่ที่หน้าปัดตรง หกนาฬิกานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมีตราสัญลักษณ์ติดอยู่บนหน้าปัดของ TAG Heuer เนี่ยน้อยมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาไม่อนุญาตนะครับให้ไปยุ่งกับหน้าปัดเขานะครับและด้านหลังเองก็มีตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับติดอยู่ด้านหลังด้วยแล้วก็มีคำว่า one of สองร้อยหกสิบ นะครับแสดงว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับผลิตแค่ สองร้อยหกสิบ เรือนเท่านั้นเป็น limited edition นะครับก็ในฐานะนายกสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็อยากขอเชิญชวนนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกท่านนะครับมาช่วยกันจองนาฬิการุ่นนี้นะครับซึ่งมีอยู่แค่ สองร้อยหกสิบ เรือนนะครับผมอยากเห็นสามารถจองจบได้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับตัวผมเองก็คิดว่าจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะจองนาฬิการุ่นนี้เช่นเดียวกันครับ
สวัสดีครับ ผมดรปราโมทเหรียญเจริญสุขนะครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่วันนี้มีส่วนร่วมในโครงการพิเศษของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมเชื่อว่าโปรเจกต์ครั้งนี้ทำให้ทุกคนต้องรู้สึกประทับใจแน่นอนครับนาฬิการุ่นนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะกว่าจะเรียบเรียงแล้วก็จัดวางกันได้ออกมาเป็นนาฬิการุ่นพิเศษรุ่นนี้สำหรับทุกคนครับ เป็นความภูมิใจของทุกคน เรื่องหนึ่งเลยต้องบอกว่านาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิการุ่นที่โด่งดังมากที่สุดโด่งดังมาก ทุกคนรู้จักกันดี และไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ทั่วโลกรู้จักนาฬิกา TAG Heuer รุ่น Link เนี่ยเป็นอย่างดี เรื่องที่สองคือความภาคภูมิใจของการได้ตราสัญลักษณ์มาประดับอยู่บนหน้าปัด เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ การที่แบรนด์ในการระดับโลกขนาดนี้นะครับที่ยอมรับตราสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะครับมาอยู่บนหน้าปัดไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแล้วก็ผมรับรองได้ว่าไม่ใช่บ่อยครั้งที่จะทำได้ ผมยังไม่แน่ใจว่าในชั่วชีวิตผมจะได้เห็นอีกหรือเปล่า ปกติแล้วนาฬิกาที่มีตราสัญลักษณ์อยู่บนหน้าปัดเนี่ยเป็นความพิเศษจริงๆ ตราสัญลักษณ์แบบนี้อย่างที่บอกนะครับว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆเลย การสิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องเป็นการหล่อหลอมแล้วก็รวบรวมความพิเศษหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็ช่วงเวลาด้วย ฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่พลาดไม่ได้เลย รับรองได้ว่าสักวันหนึ่งเราจะรู้สึกได้ว่าแหม รู้อย่างนี้นะ